เสร็จหรือยังคะธุระโอ้ขอโทษค่ะคุณเคลียร์ธุระเสร็จยังอ่ะ
ธุระผมไม่มีอะไรแล้วครับเออ
อ๋อเราจะไปตอนไหนคะ
อืมยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อมาเดินเล่นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เอาผมว่าจะไปเสพไปเสพไหม
ไปเฟส
ไปเสพเสพไปแวะตู้แป๊บนึงครับแวะตู้ก่อน
อ๋อไป โอเคค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เยี่ยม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 มากครับ
เป็นคนขับรถอะวันเนี้ยเดี๋ยวเราไปเอาเงินแดงก่อนเราไปเสพด้วย
เนี่ยผมมีผมมีผมมี
อุ้ยดีใจดีจังเลยอะพี่ซันสวัสดีค่ะใช่หรือเปล่าอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ซันนี่ครับ
โอ้ยชื่อเหมือนน้องผมเลยเหมือนกันเด้อกันทั้งตัว
แล้วคุณอะคุณอะชื่อคุณอะชื่ออะไรคะ
อะไรนะ
คุณอะชื่ออะไร
ผมชื่อซิดนีย์ครับ
เพื่อนเพื่อนชื่ออะไรอ่ะ
อุ้ย
เพื่อนชื่อ
ชื่อเหมือนน้อง
เพื่อนชื่อ
ซันนี่ครับ
เราเลยอะ
ซันนี่เลย
เพื่อนชื่อซันนี่เลยสูงหัวส้มเหมือนกันเลยน้องผม
ใช่เหรอ
ใช่ครับเป๊ะ
โอ้โหเอาละทรงนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่เกือบ
โอเคโอเค
คุณเรียกอะไรนะคุณ
อ่าห้าเก้าสองค่ะ
ตัวเต็งมาเก็บเหล็กหน่อยดิ
ต้องเอาเอาเหล็กทำไมอะ
แล้วคุณจะเอาเหล็กไปทำอะไรอ่ะพกในตัวทำไมอ่ะ
แล้วคุณจะเอาเหล็กให้เราทำไมอะ
ช่วยถือของไหม
อ๋อคุณจะไปตีอาวุธเหรอ
ถูกถูก
ต้องวิ่งไปเก็บตรงนู้นน่ะดิไม่เป็นไรเราไปตีลิงมาเราให้คุณก็ได้เรามีแปดสิบอะคุณก็เติมมาให้มันครบสามร้อยอะเท่าไหร่อะสองร้อยยี่สิบค่ะ
ที่โกงอะตีลิงได้เหล็กได้ไงอ่ะ
เอ้าก็มันได้อะเราจะขี้โกงทำไมอะไรของคุณนี่ <chuckles> อันนี้คือใช้เราใช่ปะ
ไม่ได้ใช้ก็ทางผ่านไง
คือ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 เราเป็นทาสคุณใช่ปะวันเนี้ยคือเราต้องเป็นทาสคุณใช่ปะ
คุณคิดมากกันนะนี่คิดมากนะ คิด คิดมากหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยนี่คิดมากไปแล้วเราคิดมากไปแล้วเร็ว
ไม่ไม่ได้คิดมากนะแบบขับรถก็ขับรถให้ใช้ถือของอีก
ช่วยช่วยกันไปเร็ว โอ้โหคิดมากขับต่อเลยขับต่อเลย
พาไปเที่ยวด้วยอ่ะ
ขับต่อ
รักษาพาชมเมือง
ขอบคุณครับน่ารักสุดๆบายเตรียมอาวุธกันต่อเถอะ
ไม่ต้องพูดเงินแดงอ่ะไหนบอกจะให้เงินแดง
เอามาแล้วเพราะว่าเราร้อยหนึ่ง
อ๋อแล้วไปเสพก่อนใช่ปะ
ไปเสพก่อนดีกว่า
โอเคค่ะคุณผู้ชาย
เยี่ยมครับ
แล้วแล้วคุณขึ้นขึ้นเกาะได้ยังก่อนก่อนคุณจะไปเราขอให้ขึ้นคุณขึ้นเกาะครั้งหนึ่งได้ปะได้ได้ไหมได้ไหมเออได้ไหมได้ไหมไม่ขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรแต่แบบได้ไหม
ได้เอาดิ
โอเคเดี๋ยวคุณก็เปิดตะโกนมาแล้วช่วยคุณตอบคำถามเราจะดูไหวพริบในการอ่านคำถามของคุณอะ
ได้เลย
โอเครู้เรื่อง
เอ้ยโอเคไปพบ จริงๆคำถามผมตอบเองได้นะแต่ตอนปีนขึ้นมันทำยาก
ใช่เหรอคะคุณตอบคำถามได้เหรอ
ใช่
อ่ะฟาใจมีชื่อเล่นว่าอะไรคะ
มันต้องไปอ่านอะมันถึงจะมีคำตอบคำตอบพอผมเจอคำตอบผมตอบได้เลย
อ๋อ อ๋อโอเค
นี่
เดินขึ้นก็ไม่น่ายากนะ
โอ้ยากโอ้ยากมากครับ
ใช่เหรอ
ครับ
แล้วแล้วคนที่
ฮัลโหลครับเลขขายเท่าไหร่ครับ
ขายสองหมื่นสามครับผม
สองหมื่นสามเอาครับเอา
ครับผมอยู
อันนี้เราต้องพาคุณไปซื้อเหล็กด้วยใช่ไหมคะ
่ ไอ้ตรงที่ ขายของอะครับ
อยู่ตรงตลาดโลกเหรอครับ
เอออยู่ตรงไอ้ที่เขาขายของกันนะครับ
บอกเขาว่าอีกสองนาทีอีกหนึ่งนาที
ขายของนี่คือตรงตลาดโลกหรือเปล่าครับตลาดใช่ไหมในเมืองใช่ไหม
เออเออโอเคครับได้ตลาดตลาดในเมืองก็ได้ครับ
อ๋อโอเคครับง่ายกว่าโอเคครับ
ครับผม
ครับ อ๋อเตรียมอาวุธผมไปตีก่อนนะครับ ถ้าเราพวกคุณจูนจูนแบบว่าจูนแบบครบแล้วน่าจะสบายนะ ไปซื้อตรงนู้นเลยไปจอดตรงนู้นเลยสิ
ตรงไหนอ่ะแป๊บนึงนะเรากำลังหลงทาง
เดี๋ยวผมขับให้มา
เอ้ยขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรครับเรื่องแค่นี้ช่วยๆกันนะ ผมขับให้ทั้งวันแล้วมันอาจจะเหนื่อย เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวค่อยสลับกันผมขับมาทั้งวันแล้วไง
<laughs> โอเคครับ
ถึงแล้วเป็นไง เออเราควรไปเตรียมอาวุธก่อนไหม
ไปเหรอคะเฮ้ย
ซื้อไว้ก่อนก็ได้
มันเป็นของที่เขายึดหรือเปล่าเดี๋ยวมันนึงว่ามีอะไรยึดบ้างตั๋วเตรียมอาวุธอ่ะ
อ๋อยึดหมดเลยครับพวกเนี้ย
ใช่เหรอคะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยเสพใช่ไหม
เดี๋ยวไปเสพตรงสะพานดีกว่าครับ
โอเคค่ะคุณขับนะคะ
ได้เลย
เพราะว่าเราถ้าสมมติว่าเราขับเดี๋ยว มันตำรวจไม่ได้เล่นอ่ะ
ผมเข้าใจผมเชื่อผมเชื่อ
เราสงสารอ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ย
ครับลุง
เปิดหน้าดิ
เออลุงจะสกี้เออเปิดหน้าแล้วครับได้ครับ
ไม่ไม่เอาเอาไอ้นี่ออกดิตอนนี้
เอาหมวกออกไม่ได้ครับลุงไม่มี
ตอนนี้กูกำลังทำงานวิจัยอยู่
ผม
กับน้าศิลาเมื่อวานนี้
ครับ
หน้าอย่างมึงเนี่ยมีแฟนต่ำๆแล้วสามคน คบกันสามคน ทรงนี้มีแฟนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ขับรถสปอร์ตด้วยแสดงว่าเรานี้เป็นรถของคนอื่นใช่ไหม ไม่ใช่รถของเราอันนี้เราเราขับให้ผู้หญิงใช่ไหมอ๋อ
เอ้ย
ใช่ใช่กูเห็นมึงขับให้สามคนแล้ววันเนี้ย
<laughs>
ตอนนี้กูกำลังไอ้นี่อยู่
วิจัยเหรอครับลุง
ใช่วิจัยกับน้าอยู่ว่า
แล้วเจอเจอใครเจอใครบ้างครับแบบว่าวิจัยเยอะสุดอะ
หน้าทรงอย่างมึงเนี่ย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมีเมียเยอะมากอันนี้คือเข้ามาฟาร์มโดยที่ไม่ทำอะไรคือมาหาสาวใช่ไหม
เอ้ยนี่ผมวิจัย
ถูกไหมถูกไหม
ถูกถูกครับถูก
เออกูวิจัยถูกว่ะ ของจริงวะ
เอาเอ่อลุงเคยวิจัยไหมครับ ลุงลุงเอาวิจัยของลุงบ้างไหมผมช่วย ลุงโดนไหมลุง
<laughs> ไม่เป็นไรของกูไม่เป็นไรของกูไม่มีใครเลยไงแต่กูเลยกูกำลังวิจัยอยู่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อเข้ามาหาสาว และได้ติดไม้ติดมือกลับไปข้างนอกบ้างยัง
เออ มันมีบ้างป่าปลายครับอันนี้
โอเคโอเคว่ากันว่ากัน
ลุง ไม่ทันได้พูด ไม่เอาคุณสักบาท ลุงอย่าลืมวิจัยน้องชายผมนะครับหรือลูกลุงอะ
ได้ได้เดี๋ยวรอมันโก
วิจัยหน่อยวิจัยหน่อย
รอมันโกโปรก่อนเดี๋ยวกูวิจัยยับ
รอโกก่อนใช่ก็วิจัยโอเคครับ
โอเค
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ ฮัลโหลครับ
อยู่อยู่อยู่หน้าวอลโซนแล้วครับ
อยู่หน้าวอร์โซนใช่ไหมครับได้ครับ
ครับผม
เลขคุณเก็บได้ป่ะในรถอะ
เออได้แค่สอง
แค่สองร้อยเหรอ
เราไปใส่ในตลาดโลกได้เดี๋ยว นึงเราคิดก่อนคุณซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ซื้อสามร้อย
ถือมาเท่าไหร่
ซื้อมาสามร้อยเลยดิ
<laughs> ในรถมันใส่ได้แค่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคิดก่อน
เดี๋ยวเก็บใส่รถเอา ไม่เก็บใส่รถร้อยโลฮัลโหลคุณนี่
อ๋อ
ฮัลโหลคุณกิฟไอ้รถนั้นได้ไหมให้ผมใช่ไหม คุณกิฟอีป๊อปมาให้ผมใช่เปล่า
ใช่เหรอ
ถ้ามีอีป๊อปคันหนึ่ง
เฮ้ยจะใครอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยน่าจะใช่ถ้างั้นอ่ะ
พี่
ไหน
พี่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยช่วยแล้วไอ้แบน
ไหนไหนไหน
ไอ้แบนถือเหล็กให้หน่อยดิคุณครับนี่เอาเหล็กให้นี้นะครับ ฮัลโหลคุณผู้ชาย เอาเหล็กให้น้องคนนี้เลยให้น้องคนนี้
เออเนาะ
อะไรอ่ะ
นะคะ
สามร้อยสามร้อย
อะไรครับเลขอะไรครับ
ของสามร้อยต้องเก็บแต่รถอันนึงของผมมีอยู่อันนึงนะครับ
ฮัลโหลครับ ครับ แคปให้แคปเข้ามาเลยตึกเอ มันก็แค่วนมาเอง โอ้ยแป๊บนึงนะโอ้ยลายเว้ยกู รับไหมยังแวน
รับแล้วพี่รับละ
จ่ายไปก่อนดิเดี๋ยวพี่มา
เท่าไหร่ครับ
เราเอาอีปั๊มให้คุณจริงเหรอ
ใช่ใช่
ไม่น่าใช่นะ
เท่าไหร่อ่ะ
ใช่
สองหมื่นสามกระเป๋าอะไรอ่ะ
สีชมพูหรือเปล่า
ห้าเจ็ดอะไรนะ
<chuckles> คุณเอาคืนมา <chuckles>
ห้าเจ็ดสี่ใช่ไหม
เออเราอันไหนมันคือเราต้องคืนคันไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุณเดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องเบิกอะเราจำไม่ได้
ดูชื่อดิมีชื่อเซนโตโน่อยู่ครับ
ครับ
แซด อยู่ใครแวนตอนนี้
โชคดีครับ
ครับผมผมครับ
อยู่อยู่กับพี่
พี่พี่ใครอะ
อ้าว ไปพี่เลซี่อ่ะไปแล้วมั้ง
อ๋อ
ใช่
อ่าคุณมายืนใกล้ๆหน่อยเราจะเอากุญแจให้กระเป๋าอะไรคะ
เลขยี่ห้าครับ เขาพาพี่ตีลิงมาแวน
พี่อะนะ
เออ ใช่ไหม แวนเดี๋ยวไปเอาเกียรติด้วย
เราไปไหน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 
เรเบลใช่ไหมพี่
เดี๋ยวขอไปตีอาวุธก่อน
เจวุฒก็คือเรเบลใช่ไหมหรือว่าข้างบน
เอาไม่ไม่ต้องไปตีข้างบน ไปเสพด้วยเสพมายัง
อ๋อ เดี๋ยวไปเสร็จพี่ไป
อ่ะมียังมีของปะ
มีอยู่มีอยู่
อืม น่าจะเป็นวันเดียวครับที่ผมอยู่กับรุ่นพี่แล้วถ้าวันไหนที่ผมมาผมน่าจะอยู่คนเดียวครับผมไม่อยาก เดี๋ยวฮันคิดเยอะผมไม่อยากให้เขาคิดเยอะ
ถ้าโดนจับเขาจะยึดของนะคะ
อ๋อไม่โดนหรอครับ
โอเคต้องไหมคะ
ซ่อมไปแล้ว
โอเค
มีของใช่ป่ะถ้าถ้ามีใครมาหรืออะไรมา รับหน้าเสือให้ด้วย
สบาย
อืมคันนี้ไม่ได้จูนอะดิ
แต่คันนี้จุดละ
ไปหาเกียรติให้หมื่นสามซะ
หมื่นสามหรอ
อืมตอนนี้พี่มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่มันมีถึงหมื่นหนึ่งยัง
ยังเลย อ่านไม่เดินเลยตอนน่ะ
ไม่รับเกียรติอ่ะมึงคนขายเยอะแยะ
ตอนเหมาอยู่ สวิตเบสเป็นเท่าไหร่สองแสนปะ
แบรนด์สปอนเซอร์เข้าคือแบรนด์สปอนเซอร์เข้าคืออะไร เซฟเด็ดสองแสน
อืม
เอาให้มึงหมื่นนะแสนห้าก่อนแล้วพี่ค่อยดันตัวเองต่อ
อืม
ก็ถ้าพี่พี่ไอแฮปซีพียูอยู่หรือพี่เปาได้ยิน สงสารเด็กตามดำได้นะครับพี่ อยากทีมสองเครื่องจุง
หรอ ไหนอ่ะ ใช่ กำลังจะไปกำลังจะไป
โอ้บัง
ยังไม่ถึงแต่กำลังจะไป โอเค แค่นี้แค่นี้ ไปพี่
ทำอะไรต่อ
ไม่ไปจีเลยค่ะ
จีเล็ก
ใช่
ไอสัตว์แปลก แปลกมากด้วย
ไปไงพี่
ใช่ค่ะแปลกมาก
แปลกเหรอ <laughs> อะไรดูพี่
แปลกมาก
ไปไงพี่พี่
พี่เล็กไปทำอะไรอ่ะ
จีไปงั้นแหละพี่
อ๋อ
อืมเดี๋ยวพี่เปาจะได้ยิน
จีไปทำอะไรอ่ะจีช่วยใครหรือเปล่าอ่ะ
เรามีเหล็กเท่าไหร่วะมีเพชรฟ้าเท่าไหร่ตอนนั้นในตู้หนึ่งอันเหรอ
เงียบเงียบ
แค่มีอันเดียว
มึงถามคนนั้นได้มีเพชรฟ้าขายปะ ถามทุกคนอะ
อือฮึ
ซื้อมาดิ
รับเท่าไหร่คะ
หมื่นหนึ่งได้ไหม
อืม ขอฟรีเลยก็ได้มั้ง
หมื่นเอาให้ขอฟรี
อันนี้พี่ไปตีวุ้ก่อนใช่ปะ
คุณเล่นครับ
ไปตีวุ้ก่อนใช่ปะถ้าพี่มาตู้บอกเลยนะ
หมื่นสองก็ได้
ผมอยู่ใกล้ๆตู้อะ
ไอ้ยไปรอก่อนดิเพื่อตำรวจมา
โอเคได้
มึงเอาอีกเปล่าไม่มีเนาะ
ไม่เอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะไปพักเรา
ก็ชั่วโมงหนึ่งก็เป็นหกโมงครึ่ง
น้องยังไม่พักเลยเหรอเนี่ยตั้งแต่นู่นน่ะ
พักไปพักมาแป๊บเดียวนะพี่
เช้า อ๋อทำไมไม่พักอ่ะ
มาเรียนเกรดสิครับ
แบบเคย
มีเกรดให้มันไหมครับ
ไม่ขาย
อ๋ออีกนิดเดียวเองอ่ะ
ไม่หลินหลินให้ไปตั้งเยอะแล้วโทนี่
ให้เยอะแล้วก็รู้แต่ให้อีกไง
ให้โทนี่อ่ะ ไม่แต่คือแบบว่าก็ต้องแบบเก็บไว้ให้น้องๆในแก๊งไงหลินมีแต่ว่าแบบ หลินให้ไม่ได้แล้ว
จะได้ใส่ชุดปีห้าด้วยกัน
ไม่ก็เป็นรุ่นน้องนั่นแหละดีแล้ว
ไอ้บ้านแต่มึงแสนนึงเนี่ยปีห้าดิ
ห้าแสนห้าไม่ใช่เหรอปีห้า
แสนห้าค่ะใช่แสนห้าหรือยังอ่ะรุ่นน้อง
แสนเดียวเองครับ
ขายนิดเดียวเอง
<laughs>
ใช่ แล้วเดี๋ยวพี่ติววุฒิเดี๋ยวพี่หา
ใช่ โอเคแค่นี้
ทำไมคนอื่นเรียกรุ่นพี่ได้ผมเรียกไม่ได้อะ
ฮะ ก็คุณเหมือนแบบ <laughs>
ไม่ออกด่าว่าแก่ไหมนะ
ว้าว
โอ้ตัวเองไม่แก่เลยตัวเองไม่แก่เลยอ่ะ
อยาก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 เป็นเพื่อนไงเราอยากเป็นเพื่อนไง
ไม่แก่เลยครับ
<laughs> แบบอยากเป็นเพื่อนไง